สวัสดีครับ นี่ก็มาเจอกันณเดชน์วันนี้ก็ณเดชน์ก็ เอาเรื่องของโพธิสัตว์ โพธิสัตว์ซึ่ง เป็นโลกที่9นี่เราเรื่องธรรมะมาคุยมาพูดกัน วันนี้ณเดชน์เอาเรื่องของโพธิสัตว์ มาคุยมาพูดกันว่าโลกโพธิสัตว์เป็นมาไง โลกโพธิสัตว์เนี่ยเป็นเรื่องของความเมตตาการช่วยเหลือผู้อื่นอย่างนี้เรื่องของโพธิสัตว์นะครับบอกว่าชีวิตของโลกโพธิสัตว์เนี่ยโพธิสัตว์เป็นชีวิตที่ สูงกว่าทวิยาน ก็หมายถึงว่าสูงกว่าสาวก แล้วก็ปัจเจกคือปัจเจกกับสาวกนี่รวมกันเป็นทวิยานที่ณเดชน์ได้ เคยพูดผ่านมาแล้วนะก็สูงกว่าทวิยานทวิยานนี่แค่เป็น รู้ด้วยตนเองรู้แจ้งด้วยตนเองเหมือนกับนักวิทยาศาสตร์เนี่ย เหมือนนักวิทยาศาสตร์เนี่ยรู้แจ้งตัวเองทดลองเห็นแล้วก็อยากรู้อยากเห็นอยากทดลอง พวกนี้ก็ทำประโยชน์ให้กับสังคม ทิ้งผลงานไว้เยอะแยะมากมายนี่ก็เป็นโลกที่ ฉลาดขนาดเนี่ยเหมือนนักวิทยาศาสตร์หรือว่า ศิลปินต่างๆเนี่ยนี่ พวก ปัจเจกนี่ปัจเจกนี่มาดูโพธิสัตว์ โพธิสัตว์นี่ก็เป็นเรียกสภาพชีวิตที่ ให้ความสำคัญกับความเมตตาของคนอื่นสงสารผู้อื่นเห็นคนอื่นแล้วรู้สึกสงสารอยากช่วยเหลืออันนี้นี่คือ ชีวิตโพธิสัตว์จิตใจของโพธิสัตว์ แต่ก่อนนั้น เคยพูดแล้วว่าคำว่าโพธิสัตว์นี่ไม่ใช่ว่า บำเพ็ญเพียรมาจนว่าโอ้ย เป็นร่างกายเป็นโพธิสัตว์หมดก็ไม่ใช่คือมันเป็นความรู้สึก ในใจที่เกิดขึ้นมีความเมตตา ต่อคนอื่นเนี่ยก็เรียกว่าเป็นโพธิสัตว์ ให้ความเมตตาคนอื่นแล้วนึกสงสารคนอื่นอยากช่วยเหลือพวกนี้เนี่ยเขาเรียกชีวิตโพธิสัตว์เหมือนคนที่ให้ความช่วยเหลือใครๆแล้วแต่ ไปให้ความช่วยเหลือ น้ำท่วมไฟไหม้อะไรพวกนี้แล้วก็ไปช่วยเหลือเนี่ยนี่เขาเรียกว่าโพธิสัตว์โดยการกระทำโพธิสัตว์นี่คือไม่ต้องมีใครบังคับ เหมือนกับว่าจิตอาสานี่เขาเรียกจิตโพธิสัตว์มันเกิดขึ้นมาเอง มันเกิดจากจิตใจของตัวเองว่าอยากจะช่วยเหลือคนอื่นให้ความช่วยเหลือคนอื่นให้ความเมตตาคนอื่นเนี่ยเขาเรียกโพธิสัตว์เนี่ยโพธิสัตว์ <laughs> ในที่ว่าพระเจ้าสอนสัทธรรมสูตรไปที่สุดท้ายนี่คือโพธิสัตว์นี้ไม่ใช่โพธิสัตว์แล้วเปลี่ยนจากคนที่บำเพ็ญเพียรจนว่ากลายมาถึงโพธิสัตว์แล้วก็ไม่ไปไหนแล้วอยู่ในโลกโพธิสัตว์อย่างเดียวไม่ใช่ โพธิสัตว์ใน ที่พระเจ้าสอนสมัยก่อนคือเป็นโพธิสัตว์ เป็นกุศโลบายพระเจ้าสอนเรื่องกุศโลบายว่า ต้องเป็นสาวกแบบนี้นะต้องปัจเจกแบบนี้นะโพธิสัตว์แบบนี้นะคือกลายเป็นคนอีกคนหนึ่งไงแต่โพธิสัตว์ ในพระสูตรสัทธรรมสูตรไม่ใช่มัน เป็นโพธิสัตว์ใน จิตใจ อยู่ที่จิตใจของเรา ถ้าเราไม่บำเพ็ญเพียรเราไม่สร้างบุญกุศลเราก็ตกไปอยู่ โลกที่ต่ำกว่านั้นได้อาจจะตกไปอยู่ที่ปัจเจกสาวกก็แล้วแต่ แต่ เหมือนนี่ณเดชน์เคยพูดว่า โลกอื่นก็ยังมีครบแม้เราจะอยู่ในโลกโพธิสัตว์ โลกตั้งแต่นรก มาจนถึงปัจเจกมีอยู่ครบสมบูรณ์ เพียงแต่ว่าสงบนิ่งอยู่ตรงนั้น สงบนิ่งคือเขาสามารถควบคุมได้ถึงแม้ว่าโลก ปัจเจกโลกสาวกเป็นโลกที่ดีก็ แต่ก็ยังต่ำกว่าโลกโพธิสัตว์ว่างั้นแหละยังต่ำกว่าโลกโพธิสัตว์บางทีก็อาจจะเกิดโลก สาวกขึ้นมาในช่วงใดในช่วงหนึ่งก็ได้นะ เขาบอกว่าโพธิสัตว์เนี่ยแต่ว่าจะเหน็ดเหนื่อยยังไง เพื่อให้การช่วยเหลือคนอื่นยอมเหน็ดเหนื่อย ยอมเหน็ดเหนื่อยเนี่ยเป็นจิตใจที่เรียกว่าอุทิศชีวิตให้กับคนอื่นสร้างบุญสร้างกุศลนี่คือโพธิสัตว์ คือโพธิสัตว์นี่เขาตั้งปฏิญาณมาช่วยเหลือผู้อื่น ก็ตั้งปฏิญาณมาหลายข้อ ข้อหนึ่งก็คือ ข้อหนึ่งในนั้นก็คือ ช่วยเหลือผู้อื่นถ้าไม่ช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยเป็นโพธิสัตว์ไม่ได้ ถ้าไม่ช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยต้องไปอ่านใหม่ต้องไปทำข้อหนึ่งใหม่ประมาณนั้นนะ ต้องช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ แล้วก็เป็นสภาพที่เห็นแก่ผู้อื่นเห็นแก่ประโยชน์ของผู้อื่นพยายามมอบสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นอะไรก็ได้ที่เป็นสิ่งดีๆจะมอบให้ ไม่ว่าจะความเมตตากรุณาอะไรก็แล้วแต่ บอกสิ่งที่ดีๆเนี่ยชี้นำทางที่ดีๆเนี่ยชี้นำว่า ให้ได้ปฏิบัติดีประพฤติดีเพราะนั้นเนี่ยชี้นำสิ่งที่ดีนี่เขาเรียกโพธิสัตว์เพื่อให้คนอื่นได้ เป็นคนดีได้ยกสภาพชีวิตขึ้นมาเนี่ยก็แล้วแต่นะแล้วก็เป็นคนที่ พยายามที่จะถอนทุกข์ของผู้อื่นคือพอผู้อื่นมีทุกข์เนี่ยตัวเองก็เรียกว่าถอนทุกข์เอาความสุขไปให้ เอาความดีไปให้เอาความสุขไปให้เพื่อจะถอนทุกข์เมื่อเขามีความทุกข์เราก็เอา ความสุขไปให้ประมาณนี้นี่คือชีวิตของโพธิสัตว์ นอกจากสิ่งเหล่านี้แล้วโพธิสัตว์ก็ยังคิดต่อไปว่าเฮ้ยแค่นี้ไม่พอการสร้างความดีการทำความดี ก็ต้องสร้างต้องทำกันตลอดทำไปเรื่อยๆ ทำกันไปไม่มีที่หยุดไม่มีที่สุด เนี่ยที่น้าเดชเคยพูดว่าพระเจ้าสอนเรื่องนี้ไว้แม้แต่พระพุทธเจ้าเอง ไม่ใช่ว่าทำมาถึงจุดนี้แล้วไม่ทำแล้วพอแล้ว เอาแค่นี้พอแล้วเป็นพระพุทธพอแล้วไม่ใช่พระพุทธไม่ใช่ว่า เป็นการบำเพ็ญเพียรจากคนคนหนึ่งแล้วมากลายมาเป็นคนอีกคนหนึ่งไม่ใช่คือเปลี่ยนคนกันเลยไม่ใช่ ก็อยู่ในคนเดิมนั่นแหละอยู่ในร่างเดิมนั่นแหละประมาณนี้ นะไม่ได้เปลี่ยนแต่สิ่งที่เปลี่ยนก็คือจิตใจเท่านั้นเองเปลี่ยนจากสิ่งที่ ไม่ดีเป็นสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีขึ้นไปอีกอะไรประมาณนี้ ดังนั้นแหละมันเป็นความรู้สึกของจิตใจเท่านั้นเองที่อยากจะช่วยเหลือผู้อื่น แล้วชีวิตของโลกโพธิสัตว์ก็เป็นไงทำความดีเพื่อมุ่งสู่ชีวิตโลกพุทธะ ไปสู่ปัญญาพุทธะพุทธะเนี่ยสูงสุด ก็คือไม่มีสูงกว่าพุทธะแล้วชีวิต พุทธะจะสูงกว่าโพธิสัตว์อีกโพธิสัตว์แค่ช่วยเหลือคนอื่นนะ แล้วก็พวกนี้ก็จะแสวงหาธรรมะนี่คือลักษณะพิเศษของโพธิสัตว์ก็คือแสวงหาธรรมะช่วยเหลือผู้อื่น แสวงหาธรรมะเพื่อตัวเองให้ ขึ้นไปถึงชีวิตของ พุทธะให้ได้ แสดงไปถึงให้พุทธะให้ได้โพธิสัตว์พอว่า เข้าสู่โลกโพธิสัตว์แล้วเนี่ยก็คือต่อไปก็คือเข้าสู่โลก พุทธะแต่ โพธิสัตว์บางองค์นะบางองค์เนี่ยเขาไม่ยอมเข้า สภาพชีวิตของพุทธะเพราะว่าเขา มาเรียนรู้ มาเข้าใจว่าชีวิตโลกพุทธะนี่มันเป็นยังไงนะเขาก็เลยมาเรียนรู้แล้วก็เกิดความคิดขึ้นว่าสงสารคนที่อยู่ข้างหลัง ตัวเองไม่ยอมเข้าชีวิตพุทธะเพราะว่าพอโพธิสัตว์แล้วก็เป็นพุทธะคือ มีความเฉลียวฉลาดขึ้นแล้วก็ ไปพุทธะแล้ว ตัวเองไม่เข้าตัวเองก็ บางองค์อธิษฐาน ให้กลับมาเกิดในสากลโลกธาตุอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะมาช่วยเหลือคนอื่นคนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยชีวิตโพธิสัตว์ เป็นชีวิตที่มีความเมตตา เขาไม่ยอมเข้าชีวิตพุทธะบางองค์ไม่ยอมเข้าเขาก็อยากจะช่วยเหลือคนที่อยู่ข้างหลังช่วยเหลือประชาชนที่อยู่ข้างหลังว่า ให้บำเพ็ญเพียรยังไงให้ประพฤติปฏิบัติยังไงเพื่อที่จะให้สภาพชีวิตหรือดึงสภาพชีวิตของตัวเองไงขึ้นมาสู่พุทธะหรือขึ้นมาสู่โพธิสัตว์ ให้ได้เพื่อที่จะให้บุคคลเนี้ยเป็นคนที่มีจิตใจที่มีเมตตาคนอื่นเนี่ยพอตัวเองมาอยู่ในโพธิสัตว์จะรู้ อาจจะรู้ว่าเป็นยังไง แล้วต่อไปก็คือเข้า พุทธะที่ณเดชน์พูด แต่เขาไม่ยอมเข้า อธิษฐานจิตอีกเป็นงานอธิษฐานจิตว่าให้เกิดมาสาโลกธาตุใหม่เพื่อ ช่วยเหลือคนข้างหลังเกิดมาใหม่อีกครั้งเพื่อช่วยเหลือคนหลังแล้วแต่ว่าเขาจะอธิษฐานว่าเกิดมาเป็นไงก็แล้วแต่ก็ช่วย มาช่วยเหลือคนข้างหลัง ให้ได้รับสภาพชีวิตเท่ากับเขาเห็นนะเขาไม่เห็นแก่ตัว ให้เท่าชีวิต ให้เท่ากับสภาพชีวิตของเขาให้ดึงขึ้นมาสำหรับคนที่ อยู่ข้างหลังเขาอยากจะช่วยเหลือมาดูความหมายเอามาดูความหมายว่าเป็นไงบ้างโพธิสัตว์ก็คืออะไรบ้างก็คือสรรพสัตว์เนี่ยที่มุ่งมานะ ต่อเนื่องจนว่าบรรลุการรู้แจ้ง บรรลุการรู้แจ้งของพระพุทธไม่ใช่บรรลุเป็นพระพุทธบรรลุญาณรู้แจ้งของพระพุทธ พระเจ้าของพระพุทธนะถึงจะเป็นคือรู้แจ้ง ปัญญาของพุทธะ ไม่ใช่ว่าคนอีกคนหนึ่งแล้วก็มาปฏิบัติบำเพ็ญเพียรแล้วก็กลายเป็นพระพุทธะไม่ใช่ว่าจากคนอีกคนหนึ่ง มากลายเป็น คนอีกคนหนึ่งไม่ใช่อย่างนั้น จิตใจใช่ไหมอย่างที่เคยพูดแล้วว่านี่คือคำสอนสัทธรรมบริสุทธิ์ ไปดูท้ายที่พระเจ้าสอนนี่คือความจริงนะไม่ใช่กุศโลบายนี่ไม่ใช่กุศโลบายแล้วก่อนหน้านั้นเป็นกุศโลบายหมด พระเจ้าสอนกุศโลบายเพื่อที่จะให้ประชาชนมุ่งมาสู่ ปัญญาของพุทธะว่ามาอย่างไงมาตามเป็นขั้นตอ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 นเลยพอมาถึงนี้ก็บอกมาถึงนี้นะสาวกก็มาพอมาถึงตรงนี้ปั๊บก็อ๋อพุทธว่าไม่ใช่แล้วต้องไปอีกประมาณนั้นแหละ ไปอีก บางคนก็ยึดติดกับที่พระเจ้าบอกว่าอ๋อเนี่ยถึงนี้บรรลุแล้ว แต่ยิ่งไม่เป็นกุศโลบายพระเจ้าเฮ้ยต้องเดินไปอีกต้องเดินไปอีก มันไม่ใช่แต่นั้นต้องเดินไปสู่เส้นทางแห่งแสงสว่างและสันติของ ปัญญาของพระพุทธเนี่ยพระเจ้าใช้กุศโลบายจะมาทีเดียวปุ๊บให้ถึงเลยมันไม่ใช่เรื่องอย่างนั้นต้องค่อยๆสอนทีละขั้นทีละขั้นเหมือนนะ เรื่องราวอื่นก็เหมือนกันแหละการนั่งสมาธิมันจะเป็นขั้นเป็นขั้นกันอยู่ มันเป็นขั้นอยู่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆปั๊บขึ้นไปสู่สูงสุดมาแล้วเอาขั้นนี้ขั้นนี้ขั้นนี้อันนี้ก็เหมือนกันการเป็นเปลี่ยน ที่จะขึ้นไปสู่ปัญญาของพระเจ้าก็เหมือนกันมันเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้นแล้วไปทีละขั้นทีละขั้นนะเรียกว่ามีอาจารย์อาจารย์เป็นผู้ชี้แนะอาจารย์ก็คือพระพุทธเป็นผู้ชี้แนะ บรรดา ทวิญาณทวิญาณก็คือนั่นแหละ ลูกทวิญาณผู้ที่ รู้แจ้งด้วยตัวเองเนี่ยยอมรับพระพุทธเป็นอาจารย์ของตนแต่ว่ากลับไม่เชื่อ ว่าพวกเขาเนี่ยสามารถบรรลุสภาพชีวิตเช่นเดียวกับพระพุทธได้นะพระพุทธบอกว่าทั้งหมดทั้งหลายลูกศิษย์สามารถบรรลุ เป็นพระพุทธได้ เขาไม่เชื่อเขาคิดว่ามีแต่พระพุทธอย่างเดียว พระพุทธก็คือพระพุทธเขาคิดอย่างนั้น เขาไม่คิดว่า จะสามารถบรรลุได้พระเจ้าบอกว่า สามารถบรรลุได้สามารถรู้แจ้งเท่ากับพระองค์ได้เนี่ยบางคนไม่เชื่อนี่เป็นสิ่งที่เชื่อยากนี่เป็นเรื่องของ ปัญญาของพระพุทธที่ว่าเข้ายากเข้าถึงยาก คือคนไม่เชื่อไงไม่เชื่อก็เรียกเข้าถึงได้ยากแต่ถ้าเข้าถึงได้ไหม <laughs> เข้าถึงได้แต่อยู่กับความเชื่อไม่ใช่อยู่กับความฉลาดนะ ความเชื่อเข้าถึงนี้อยู่กับความเชื่อ แม้แต่สารีบุตร พระเจ้าว่าสารีบุตรอย่าใช้ความฉลาดประมาณนี้นะ ให้ใช้ความเชื่อใช้ความศรัทธาจึงเข้าถึงปัญญาพระพุทธ นี่ก็เรียกว่าเท่าเทียมกันระหว่างคนที่ไม่ฉลาดกับคนที่ฉลาดอย่างสารีบุตร สารีบุตรนี่เป็นสัญลักษณ์ของความฉลาดเลยนะ ในบรรดา ลูกศิษย์ทั้งหลายสารีบุตรฉลาดกับเพื่อนเป็นสัญลักษณ์ของความฉลาดเลยเนี่ย พระสารีบุตรคือทวิญาณเนี่ยเขาไม่เชื่อว่าเขาเป็นพระพุทธได้ ไม่สามารถที่จะไปสู่ปัญญาพุทธได้เป็นพุทธได้แต่โพธิสัตว์เนี่ยเขาเชื่อนะ พอขึ้นมาถึงเนี่ยเขาเชื่อว่าเขาสามารถที่จะ ไปสู่พระพุทธได้ โดยมีพระพุทธเป็นอาจารย์อย่างเนี้ยสามารถบรรลุเป็นพระพุทธได้ เขารู้ว่าเพราะความฉลาดมันจะขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง มันขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง ทวิญาณก็อีกขั้นหนึ่งทวิญาณก็คือขั้นที่ว่ารู้แจ้งด้วยตนเอง มองดูธรรมชาติมองดูจักรวาลอย่างนี้นะที่ณเดชน์เคยพูดไว้ แล้วก็พอมาพุทธะเนี่ย พอมาถึงสาวกเนี่ยก็จะพัฒนาขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งก็คือความฉลาดก็จะมากยังไงก็ต้องมากกว่าทวิญาณ ยังไงก็มากกว่า สาวกปัจเจกที่เรียกว่าทวิญาณต้องพวกมากกว่านะแต่พุทธะก็มากไปอีก นี่ก็คือมากไปยังไงก็นะเป็นโพธิสัตว์ผู้ช่วยเหลือจากคนอื่นผู้มีความเมตตาคนนี้บุคคลเหล่านี้จะใจเย็น ก็อยู่ในสภาพชีวิตของมนุษย์ปุถุชนคนเรานี่แหละแต่เราก็เจอคนนั้นอย่างคนที่เป็น โพธิสัตว์หรือยังประมาณนี้ถ้าเราเห็นใครที่มีความเมตตาช่วยเหลือคนอื่นนั่นแหละโพธิสัตว์แต่ถามว่าโพธิสัตว์มีโลกอื่นไหมมี10โลกเหมือน10โลกเหมือนกันหมดเท่ากันหมดแต่ว่า10แต่ละโลกของโพธิสัตว์ก็จะไม่เหมือนกันอีกโลกนรกของโพธิสัตว์ก็อีกแบบหนึ่ง โลกเปรตเดรัจฉานอสุรเทวสาวกของ โพธิสัตว์ก็อีกแบบมันไม่เหมือน คนที่ว่ายังไม่ได้พัฒนาชีวิตนู้นก็อีกแบบอะไรประมาณนั้นแหละมันคนละอย่างกัน ความทุกข์ของโพธิสัตว์ก็อาจจะว่าเอ้ยเราจะเผยแผ่ธรรมไงอะไรประมาณนี้ ทำไงให้คนนี้ได้รู้จักธรรมะได้ประพฤติเนี่ยก็คือเขาก็มีความทุกข์เหมือนกันนี่คือความทุกข์ของโลก โพธิสัตว์มันความทุกข์มันไม่เหมือนกันมันแตกต่างกันแต่ถามว่าทุกข์ไม่ทุกข์ถามว่ามันมี10โลกอยู่ไหมมี10โลกไม่ได้หายไปไหนยังอยู่10โลก แล้วก็10โลกซ้อน10โลก อย่างเงี้ยมันจะมีอยู่มันยังไม่หายไปไหน ที่นายเอกเคยพูดว่ามันยังครบสมบูรณ์อยู่ทุกอย่าง ไม่ใช่ว่าเรามาอยู่โพธิสัตว์แล้วโลกนรกเปรตเดรัจฉานมาหายไม่ใช่ไม่นั้นเราก็จะไม่มีความหิวถูกไหมความหิวคือโลกเปรตที่ก็เปรียบเทียบความทุกข์คือนรก นรกมีไว้ให้เพื่อให้เรามีความทุกข์ถ้าเกิดเรามีความทุกข์เราไม่มีโลกนรกทำไงทีนี้ร่างกายเราไม่ตอบสนองกับความทุกข์ถูกไหมเทวะมีให้เราดีใจถ้าเกิดเรามีความดีอกดีใจขึ้นมาเราไม่มีเทวะเพื่อตอบสนองร่างกาย แล้วเราอยู่ไงใช่ไหม เราไม่มีสีหน้าออกมาเป็นลักษณะการบางคนไม่มีลักษณะของการดีใจหรือว่า ปิติยินดีเนี่ยใช่ไหมเพราะโลกพวกนี้เขามีไว้ในตัวมนุษย์เพื่อที่จะให้ตอบสนอง แต่ละโลกแต่ละโลกของ10โลกเนี่ยว่าเราเจอกับสภาพ เหตุปัจจัยยังไงใช่ไหมเนี่ยให้ตอบสนองไม่นั้นเราก็กลายเป็นคน ถ้าเราไม่ตอบสนองเราไม่แตกต่างหุ่นยนต์ ดีใจก็ไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรเสียใจก็ไม่มีปฏิกิริยาอะไร ประมาณนั้นคือใส่เครื่องอะไรก็เรียกตั้งโปรแกรมเอาไว้อย่างเดียวประมาณนั้น นี่ก็ เป็นเรื่องของ สัทธรรมปุริสูตรไปปีสุดท้ายพระเจ้าเทศนานี่ก็ต้องมาดูว่าเป็นยังไงในโลกโพธิสัตว์เป็นโลกที่มีความเมตตาต่อคนอื่นมีความสงสารคนอื่นอยากช่วยเหลือคนอื่น ไม่ยอมหยุดอยู่แค่นั้นสร้างความดีต่ออะไรเนี่ย เห็นใครที่ลำบากก็อยากช่วยเหลือนี่คือโพธิสัตว์และโพธิสัตว์นี่ก็ เป็นคนที่พระเจ้ามอบภาระหน้าที่การเผยแผ่ธรรมในสมัยตอนปลายไว้ให้กับโพธิสัตว์จากพื้นโลก บางทีเราไม่เคยได้ยินนะคำว่าจากพื้นโลก เป็นโพธิสัตว์อีกกลุ่มหนึ่งไม่อันนี้มันจะลึกเข้าไปอีกไม่ใช่โพธิสัตว์ที่เขาเรียกโพธิสัตว์เฉยๆนะนี่โพธิสัตว์จากพื้นโลกเป็นคำสอนฝ่ายมหายาน เขาเรียกว่าโพธิสัตว์จากพื้นโลกนะเป็นบุคคลที่พระเจ้าได้เทศนาสั่งสอนมานับกับไม่ถ้วนนานมาก ก่อนที่ จะมา เจอกับพระสารีบุตรอีกอะไรประมาณนั้น <laughs> สารีบุตรที่เราเจอกันเราได้เรียนรู้ที่ประเทศอินเดียไหมนี่มันลึกไปอีกนะมันจะลึกไปอีกก่อนหน้านั้นก็จะมีโพธิสัตว์ที่พระเจ้าเคยสั่งสอนมาเยอะแยะมากมายมากกว่าแม่น้ำ มากกว่าเม็ดทรายในแม่น้ำคงคาหูมุนสายเนี่ยก็ว่านะมันว่ากันอย่างนั้นนะนี่เรื่องของพระพุทธ เป็นที่เป็นศาสดาเขาบรรลุมาตั้งนานแล้วไม่ใช่ว่ามันมาบรรลุที่ประเทศอินเดียไม่ใช่นะอันนี้ต้องเข้าไปศึกษาลึกๆบางคนคิดว่าพระเจ้าเนี่ยมาบรรลุที่ประเทศอินเดียเป็นครั้งแรกไม่ใช่นะก็บรรลุก่อนดังนั้นอีกต้องไปศึกษาดู ตั้งแต่บรรลุมาตั้งแต่นู้นนับไม่ถ้วนเขาสอนเรื่อง500ทุลีกัปบ้าง 3,000 ทุลีกัปบ้างอันนี้นะที่เขาสอนเขาบอกมาอันนี้มันก็เรื่องลึกลงไปอีกถ้าใครศึกษาก็เข้ามาดูมาฟังได้นะ ลักษณะของโพธิสัตว์เนี่ยหรือสภาพชีวิตของโพธิสัตว์ก็คือจิตใจที่แสวงหาการบรรลุชีวิต ที่สูงสุดก็คือที่เรียกว่าโลกพุทธะเข้ามาสู่โลกพุทธะแล้ว ชีวิตที่อยากจะไปถึงจุดสูงสุดก็คือ ปัญญาของพระพุทธะ ทุกคนก็อยาก จะไปสู่ปัญญาของพระพุทธะแต่คนส่วนใหญ่จะคิดว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เราเป็นบุคคลธรรมดาบุคคลธรรมดานี่แหละ คนที่ไปถึงโพธิสัตว์ก็คือบุคคลธรรมดาไม่ได้เป็นผู้บุคคลพิเศษหรือวิเศษอะไรไม่ใช่ พอไปตรงนั้นแล้วก็ พวกเราด้วยกันนี่แหละพวกมนุษย์ด้วยกันนี่แหละที่มีจิตใจที่จะอยู่ฉลาดเพราะนั้นพอมีคนที่มีใจเมตตาอยู่ตรงนี้ พระนิชิเรนไดโชนินก็บอกว่านี่เห็นไหมก็แสดงว่ามีโลกโพธิสัตว์อยู่ในโลกมนุษย์ถูกไหมเพราะเราเป็นมนุษย์ใช่ไหมมันก็มาจากมนุษย์ทั้งนั้น สาวกก็มาจากมนุษย์ถูกไหม ปัจเจกก็คือมนุษย์ โพธิสัตว์ก็คือมนุษย์ คนที่เป็นปัจเจกที่นั่นเด็กเคยพูดว่าปัจเจกก็คือคนที่ ก็ว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ รู้แจ้งด้วยตนเองเห็นทดลองเรื่องราวต่างๆของทางโลก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจักรวาลตรงนี้ ก็ ทำการ ทดลองด้วยตนเอง ทำการทดลองด้วยตนเองจนว่ารู้แจ้งจนว่ารู้แจ้งเนี่ยนะก็แสดงว่าโลกพวกนี้ทุกๆโลกก็อยู่ในมนุษย์เหมือนกัน แต่ว่าแล้วแต่ว่าใครจะอยู่ในโลกไหนยังไงนะ โลกมนุษย์ก็คือ เป็นมนุษย์ส่วนโลกเทวะ ก็คือขึ้นมาเป็นเทวะฉลาดขึ้นมาอีก สาวกเทวะ ก็ฉลาดขึ้นมาอีกฉลาดขึ้นมาอีกขึ้นก็มาถึง โพธิสัตว์เอามาดูโพธิสัตว์ว่าเป็นยังไง จิตวิญญาณของโพธิสัตว์ก็คือการ เอาอกเอาใจหรือใส่ใจ ดูแลคนที่ มีความทุกข์ คนที่เจ็บปวด คนที่มีความทุกข์ แล้วก็ ปรารถนาถึงความสุขของตนเองและก็ของผู้อื่นอยากจะให้ตัวเองแล้วผู้อื่นมีความสุขด้วยนี่คือ เป็นลักษณะเด่นของ โพธิสัตว์เลยหลักเด่นของโพธิสัตว์คืออยากช่วยเหลือคนอื่นนะ ขณะที่ยังไงเนี่ยพูดถึงธรรมญาณอีกขณะที่โพธิญาณก็หมกมุ่นอยู่ในการตื่นรู้ของตัวเอง หมกมุ่นในการตื่นรู้ที่ยังไม่สมบูรณ์ นะหมกมุ่นอยู่กับคือการทดลองนู่นนี่นั่นทดลองไปเรื่อยเหมือนนักวิทยาศาสตร์นี่นะก็ทดลองนั่นคือ ปัจเจกนะนั่นคือ ปัจเจกก็ฉลาดนะ เรารู้ว่าปัจเจกฉลาดขนาดนั้นและโพธิสัตว์จะฉลาดขนาดไหนนี่เป็นการเปรียบเทียบกันนะไม่ใช่ว่า คนเป็น นักวิทยาศาสตร์แล้วจะเขารู้นี่จริงๆเขา ปัญญาเขาถึงไประดับ ปัจเจกระดับที่ฉลาด เราสามารถจะแบ่งปัญญา กันได้ว่าเขาฉลาดจริงๆนะนั่นคือปัจเจกและโพธิสัตว์เองเขาเมตตาคนอื่น มีความนี่ฉลาดขึ้นกว่า ปัจเจกอีกโพธิสัตว์ฉลาดขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง อยากจะช่วยเหลือคนอื่น จิตใจของโพธิสัตว์ก็คืออะไรมีความเมตตา มีความเมตตาต่อคนอื่น เห็นคนอื่นแล้วก็รู้สึกสงสารนี่เหมือนพูดไปแล้ว อยากช่วยเหลือคนอื่นในธรรมนิพนธ์เรื่องสิ่งสักการะบูชาแห่งการเห็นแจ้งจิต พระนินไดเชนินได้เขียนไว้อย่างนี้ แม้คนชั่วที่ไม่คำนึงถึงคนอื่น คนชั่วคนไม่ดีประมาณนั้นเนี่ยไม่คำนึงถึงคนอื่นเลย แต่จิตใจหนึ่งขณะจิต นึกถึงภรรยาและก็บุตร นี่คือจิตใจของโพธิสัตว์ เนี่ยคิดถึงตรงนี้ง่ายบางทีบางคน ไม่รู้คนที่เขาเป็นคนไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่เขานึกถึงคนในบ้านนึกถึงลูกนึกถึง ภรรยา นั่นคือหนึ่งเว็บหนึ่งเว็บของโลกโพธิสัตว์ที่เขานึกถึงนั่นแหละโพธิสัตว์ ถ้าเขาไม่นึกถึงไม่ใช่แต่แน่นอนเขาต้องนึกถึงคนอย่างน้อยก็นึกถึงคนในบ้านนึกถึงลูก ว่าถ้าเขาเป็นอะไรไปอย่างเงี้ยสมมตินะ ถ้าเขามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นปั๊บเนี่ย พระนินในจุนินได้ยกตัวอย่างว่านั่นแหละคือโลกโพธิสัตว์ที่เกิดขึ้นมาชั่วเว็บหนึ่ง มันจะเกิดขึ้นแบบนี้ไม่ใช่ว่าโลกโพธิสัตว์มันเกิดขึ้นแล้วมันจะอยู่ ยาวเลยไอ้ฉันเป็นโพธิสัตว์แล้วฉันไม่เป็นคนอื่นไม่เป็นอย่างอื่นแล้วไม่ใช่ มันอยู่ที่จิตใจของเราที่ ปรากฏขึ้นมา ชั่วขณะ อยากจะช่วยเหลือคนอื่น น้ำท่วมไฟไหม้อยากช่วยเหลือคนอื่นก็ไปช่วยเหลือเอาของนู่นนี่นั่นไปให้เนี่ยคือโพธิสัตว์เป็นโลกโพธิสัตว์อยากช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็ได้ช่วยเหลือจริงๆได้ปฏิบัติจริงๆนั่นคือโลกโพธิสัตว์ บางทีเราก็มันก็จะยากนะมันก็จะยากพอ ณเดชน์พูดไปถึงทวิญาณเรื่องของวิทยาศาสตร์มันก็ว่ามันคนละเรื่องเลยกับธรรมะนะเห็นนะพอพูดถึงนักวิทยาศาสตร์ที่มานั่งทดลองนั่งดูอะไรเนี่ยมันก็เหมือนคนละเรื่องกับธรรมะนะจริงนั่นแหละพอขึ้นมา โลก โพธิสัตว์ก็มันก็ว่าอีกเรื่องหนึ่งเห็นนะมันก็เรื่องมันก็นั่นแหละคือมันระดับขั้นเหมือนกับระดับขั้นของคนที่ เฉลียวฉลาดเนี่ยอันเนี้ยระดับขั้นของผู้ที่บำเพ็ญเพียร คนช่วยเหลือทุกคนเนี่ยไม่ว่าใคร จะเป็นโพธิสัตว์ ช่วยเหลือคนเจ็บป่วยรักษานี่ หมอมืออะไรเนี่ยเป็นโพธิสัตว์หมดชีวิตเขาเป็นโพธิสัตว์ แต่ถ้าช่วยเหลือแล้ว <laughs> มีผลประโยชน์นี่ ไม่น่าใช่โพธิสัตว์นะโพธิสัตว์คือการช่วยเหลือโดยไม่มีสิ่งตอบแทนเนี่ยนี่คือโพธิสัตว์ใครก็แล้วแต่ เห็นคนลำบากเห็นคนมี นู่นนี่นั่นก็เข้าไปให้ความช่วยเหลือเพื่อที่จะถอนทุกข์เขามีความทุกข์คนนี้ก็เข้าไปช่วยเหลืออย่างเนี้ยนี่เขาเรียกโพธิสัตว์หรือเรียกการบำเพ็ญเพียร โพธิสัตว์มรรค ชีวิตก็จะดำเนินไปอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเป็นโพธิสัตว์แล้วชีวิตจะไม่มีสิบโลกก็ไม่ใช่เหมือนที่นาเดชน์เคยพูด มันก็ยังมีสิบโลกเหมือนเดิม แต่สิบโลกของโพธิสัตว์เนี่ย มันก็ไม่เหมือนกับสิบโลกของคนที่ไม่ใช่โพธิสัตว์อีกสิบโลกของปัจเจก โลกนรกของปัจเจกหรือโลกนรกของปัจเจกก็อีกแบบหนึ่งอีกหรือโลกนรกของพุทธะถูกพุทธะโลกนรกของพุทธะก็อีกแบบหนึ่งไม่ใช่โลกนรกของพุทธะแล้วเจ็บปวดไม่ใช่นะแต่โลกนรกของพุทธะก็อาจจะว่าเอ๊ะเราจะทำไงให้ประชาชน มีธรรมะเข้าใจธรรมะรู้เรื่องธรรมะ มีชีวิตที่ดีๆอะไรนั้นนั่นแหละคือก็ถามว่านี่มันเป็นความทุกข์ไหมมันก็เป็นความทุกข์อย่างแต่เป็นความทุกข์ของ พระพุทธะนี่บางคนก็ไม่รู้นะเราก็ศึกษาเลยนะเราจะได้เรียนรู้เรื่องนี้เรื่องของ ชีวิตจิตใจ นี่ก็เรื่องของ โพธิสัตว์ที่ว่าณเดชน์ก็เอามาเรื่องของโพธิสัตว์มาคุยกัน โพธิสัตว์คือการช่วยเหลือคนอื่น ลักษณะเด่นของโพธิสัตว์คือให้ความเมตตาคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นเห็นไหมพอมาถึงโลกโพธิสัตว์นี้เหมือนกับว่ามันจะไม่มีเรื่องของปัจเจกอยู่เลยใช่ไหมเรื่องของ รู้ด้วยตัวเอง ของจักรวาลอ่ะการหมุนของจักรวาลเป็นเรื่องของจักรวาลเป็นเรื่องของธรรมชาติอย่างเนี้ยเป็นเรื่องของธรรมชาติเหมือนกับว่ามันจะไม่มีมันเหมือนว่ามันจะต่างกันเลยกับโพธิสัตว์แต่โพธิสัตว์เป็นชีวิตที่มีความเมตตา ให้ความช่วยเหลือคนอื่น โดยที่ว่าตัวเอง ไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อย พอเห็นคนอื่นลำบากก็ให้ความช่วยเหลือเผยแผ่ธรรม เผยแผ่ธรรมเรียกโพธิสัตว์เพราะโพธิสัตว์เป็นหน้าที่หนึ่งก็คือเผยแผ่ธรรมนี่พระเจ้ามอบภาระหน้าที่เผยแผ่ธรรมให้กับโพธิสัตว์ คนอื่นเผยแผ่ไม่ได้ต้องโพธิสัตว์อย่างเดียวเนี่ยพวกโพธิสัตว์ถ้าใคร เผยแผ่ธรรมเนี่ยเผยแผ่พุทธศาสนาเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า ชีวิต โพธิสัตว์ คนอื่นจะเผยแผ่ไม่ได้ต้องโพธิสัตว์อย่างเดียวแต่ถ้าใครไปเผยแผ่ธรรมแต่คิดว่าตัวเองไม่ใช่โพธิสัตว์เผยแผ่ได้เนี่ยจะไม่ใช่โพธิสัตว์จะไม่เผยแผ่ได้ไม่ใช่แสดงว่าคุณเป็นโพธิสัตว์คุณยังเผยแผ่ได้พระพุทธเจ้าได้มอบภาระหน้าที่นี้ให้กับโพธิสัตว์ไว้ให้โพธิสัตว์ไว้สำหรับโพธิสัตว์เท่านั้นที่จะเผยแผ่ธรรมได้ แต่ลักษณะเด่นก็คือความเมตตาอยากให้ความช่วยเหลือคนอื่น ให้ความช่วยเหลือคนที่ลำบากถอนทุกข์ มอบความสุขให้นี่คือโพธิสัตว์นี่ก็เด็ดเอาเรื่องของธรรมะมาคุยมาพูดกันใครที่สนใจก็เข้ามาฟังนางเด็ดพูดได้นะส่วนใครที่ไม่มีส่วนคนที่ไม่สนใจไม่ชอบก็สามารถเข้ามาฟังได้ <laughs> ฟังได้เป็นความรู้ ทำมีแต่มอบความสุขความปีติยินดีให้ มอบแต่สิ่งดีมอบบุญกุศลให้มีประโยชน์กับทุกคนไม่ว่าเราจะสนใจหรือไม่สนใจก็เข้ามาฟังดูได้มันมีประโยชน์กับทุกคน สามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ฟังแล้วก็ประพฤติปฏิบัติแล้วเราก็อยู่ในสังคมอย่างสันติอยู่อย่างสงบ นี่ก็นี่เอามาฝากไว้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมาชมณเดชน์นะนี่ก็ มาถึงโลกโพธิสัตว์แล้วเหลือเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกับโลก พุทธะเป็นโลกพุทธะสูงสุดแล้วเป็นโลกพุทธะ นี่ก็ต้องขอบคุณทุกคนเนี่ยที่เข้ามาชมมาดูนะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับ